ก่อนอื่นเลยน้องเจ้านุ้ยมาเริ่มต้นกันด้วยการแสดงความยินดีกับโรงพยาบาลหาดใหญ่กันก่อนนะครับเพราะว่าทางโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยเขามีการเปิดศูนย์วิจัยคลินิกแห่งแรกของภาคใต้นะครับเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการพัฒนางานวิจัยของโรงพยาบาลและก็เพื่อความก้าวหน้าของวงการแพทย์และผู้ป่วยอย่างยั่งยืนครับ
ค่ะ
ที่ศูนย์วิจัยคลินิกชั้น7ตึกอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลหาดใหญ่นายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับเป็นประธานเปิดศูนย์วิจัยคลินิกหาดใหญ่ Clinical Research Center นะครับหรือว่าศูนย์ HCRC ก้าวไม่สู่อนาคตวิจัยคลินิกโดยมีแพทย์หญิงหทัยทิพย์ธรรมวิริยกุลประธานศูนย์พัฒนางานวิจัยโรงพยาบาลหาดใหญ่พร้อมด้วยคณะแพทย์พยาบาลอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและก็เจ้าหน้าที่เข้าร่วมครับพร้อมกับเยี่ยมชมความก้าวหน้าภายในศูนย์ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนางานวิชาการทางคลินิกของประเทศไทยและก็จะเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์และก็ผู้ป่วยนั่นเองครับ
อืม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้เปิดเผยค่ะว่าศูนย์วิจัยคลินิกแห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาวิจัยนะทางคลินิกของโรงพยาบาลแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อกระบวนการศึกษาเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อค้นหาวิธีการใหม่ๆเพื่อความก้าวหน้าของวงการแพทย์และกับผู้ป่วยอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งภายในศูนย์เนี่ยก็ประกอบด้วยทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ในการวิจัยทางคลินิกค่ะพร้อมด้วยเครื่องมือและก็อุปกรณ์ที่ทันสมัยได้มาตรฐานตามแนวทางการวิจัยคลินิกที่ดีเพื่อจะได้เป็นการรับรองการวิจัยในหลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นการวิจัยยาแล้วก็วัคซีนการวิจัยอุปกรณ์ทางการแพทย์การวิจัยทางการแพทย์ทางเลือกแล้วก็การวิจัยในโรคต่างๆนะโดยมีบริการเทรองรับตั้งแต่การเริ่มต้นทำวิจัยทางคลินิกการประสานงานระหว่างแหล่งทุนกับผู้วิจัยแล้วก็เป็นศูนย์ประสานติดตามให้เกิดการทำวิจัยคลินิกที่มีคุณภาพพร้อมกับเปิดให้บริการอย่างครบถ้วนมีมาตรฐานสากลยอมรับแล้วก็เป็นศูนย์วิจัยคลินิกแห่งแรกของภาคใต้ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะลองฟังเสียงผอ.เลยค่ะ
อืม อ่า ครับ
หาดใหญ่ Clinical Research Center นะครับได้เปิดทำการวันนี้อย่างเป็นทางการนะครับโรงพยาบาลหาดใหญ่เองเนี่ยมีภารกิจและมีกลยุทธ์ยุทธศาสตร์โรงพยาบาลในการส่งเสริมงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการส่งเสริมให้เกิดการตั้งศูนย์วิจัยขึ้นนะครับศูนย์วิจัยนี้จริงๆก็คือส่งเสริมงานด้านวิจัยทางคลินิกนะครับเราจะเห็นว่าการเกิด นวัตกรรมต่างๆไม่ว่าเรื่องยาวัคซีนเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆทางการแพทย์เนี่ย การจะมาใช้กับประชาชนต้องมีการทดลองวิจัยให้แน่ใจก่อนซึ่งจะมีเฟสในการทดลองหลายขั้นตอนนะครับ ซึ่งหาดใหญ่โรงพยาบาลหาดใหญ่เองเนี่ยเรามีทรัพยากรในการที่จะดำเนินการวิจัยมากและมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเยอะนะครับในการวิจัยที่ผ่านมาก็มีการดำเนินการแต่ว่าไม่เป็นทางการในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่โรงพยาบาลหาดใหญ่จึงเปิดทำการศูนย์วิจัยทางคลินิกนั้นเกิดขึ้นนะครับในนามสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขเป็นแห่งแรกของภาคใต้ซึ่งจะส่งเสริมเรื่องงานวิจัยทางคลินิกนะครับและเป็นศูนย์กลางในการนะครับทำการวิจัยโดยตรงนะครับโดย สามารถให้บริการนะครับจาก คณะแพทย์ต่างๆนะครับบริษัทเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ซึ่งมาใช้ศูนย์วิจัยทางโรงพยาบาลได้นะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยยาหรือเครื่องมือต่างๆเนี่ยมาทดลองเนี่ยถึงแม้ด้วยตัวชิ้นเดียวกันเนี่ยทดลองในพื้นที่ที่แตกต่างกัน ก็อาจจะมีผลที่แตกต่างกัน โดยทางการแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไม่รู้จบอันเดียวกันเนี่ยการวิจัยจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถของวงการทางการแพทย์ แล้วก็ยกระดับการบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนทางภาคใต้ครับ
อย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่าการวิจัยเนี่ยครับเป็นสิ่งที่จะช่วยต่อยอดและก็ช่วยพัฒนาศักยภาพของการให้บริการทางการแพทย์ในอนาคตนะครับ
ค่ะ ถูก